ทั้งโลกฮือฮาลิซ่าBLACKPINKลงภาพเซตวันเกิด สวยเกินคนลูกรักพระเจ้าตัวจริง เป็นท็อปซุปตาระดับโลกเลยเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าเธอขยับทำอะไรก็เลยว่ามีแฟนคลับติดตามตลอดและในระบุมากมายและยังเป็นใครไกลไม่ได้ อย่างลิซ่าBLACKPINKสาวไทยที่คอมเมนต์ที่มีผลงานปังระดับโลก แน่นอนว่าในทุกๆวันเกิด ยี่สิบเจ็ด มีนาคมของเธอนั้นปีทุกๆปีนั้นเป็นวันคล้ายวันเกิดของลิซ่า แล้วในปีนี้เธอก็เลือกจะกลับมาฉลองวันเกิดครบรอบ ยี่สิบหก ปีที่เมืองไทยพร้อมกับครอบครัวและพี่น้องเพื่อนสนิท ล่าสุดลิซ่าก็ปล่อยภาพเซตวันเกิดของตนเองออกมาให้ได้ชมกันต่างเป็นเสียงฮือฮาสุดๆ ลิซ่าจัดเต็มกับโบสีแดงและมีผมหน้าม้าพร้อมด้วยใบใบหน้าที่ถูกแต่งเต็มเครื่องสำอางและลุคนี้ก็บอกเลยว่าปังเหมือนตุ๊กตาสุดๆเลยค่ะ